วันนี้จะพามาดูทุเรียนเล็กครับ ดูสภาพเขานะครับ ดูยอดเขาโอ้ยแตกอย่างดี ยอดประธานเขา ความยาวเป็นคืบเลย เรียกว่ารอบต้นออกดีงาม ดูระบบน้ำที่เขาเดิน ส่วนนี้คือเป็นท่อ พี อี แต่ว่าดูการให้น้ำนะครับ ไอหัวเนี่ยปกติมันจะบานเป็นวงกลม ของเก่าที่แกเคยใช้ก็คือใช้เสาตั้ง ใช้เสาตั้งแล้วก็ไอหัวนี้แนบเข้าแล้วมันก็จะบานเป็นวงกลม ลักษณะมันคงจะคล้ายๆกับมันพุ่งไปไกลเกินน่ะ แกเลยจับหัวดูที่โค้ง โค้งเอาแบบนี้เลยครับ ให้มันลงแบบบริเวณใกล้เคียงที่เราต้องการ แต่ถ้าตั้งมันอาจจะไปไกลกว่านั้น คือเน้นให้มันอยู่ใกล้ๆ ประมาณนั้นครับ เสร็จแล้วเนี่ย จากสภาพนะครับ ดูการให้น้ำของเขา <coughs> เนี่ย คือถ้าว่าดินเขายังฉ่ำแบบกดนิ่มๆอยู่นะครับ แบบเนี้ย แกไม่เปิดน้ำให้ ก็เช็คที่ดิน เสร็จแล้วถึงให้น้ำ มันโอกาสที่มันจะเป็นโรครากเน่าเนี่ย มันแทบไม่มีเลย ก็คือดูที่โคนต้นของทุเรียน เสร็จแล้วพวกหญ้าที่ถอนๆเขาจะเอามาสุม หมกไว้อย่างเงี้ย สภาพมันนะครับ ทิ้งๆให้มันอมความชื้น เรียกว่าให้มันรักษาความชื้นไว้อะแต่ไม่ได้ลดบ่อย คราวนี้เขาปลูกมาเนี่ยปัญหาเรื่องทุเรียนเขาโทรมหรือว่ารากเน่าเนี่ยมันไม่มี การให้น้ำก็น้อยลง เสร็จแล้วดูทุเรียนเขา มันแตกต่อเนื่องดี ดีกว่าประเภทที่ว่าเราลดประจำทุกวันทุกวัน พื้นมันแฉะ นานๆไปรากมันเน่า ถ้ามันได้เน่าแล้วมันทรุดนาน อันนี้คือมันรากมันไม่เน่า มันก็พุ่งเอาพุ่งเอาเนี่ย ดูสภาพนะครับนี่ คือก็ไม่มีปัญหาเรื่องยอดตันเลย เรียกว่าเรียกว่าง่ายๆก็คือยอดหยุดกับที่ไม่มี ดูต้นนี้ก็เหมือนกัน ดูให้น้ำแห้ง เรียกว่าแห้งเขาก็ปล่อย เขาไม่ได้ลด ดูของใหม่นะครับ ระบบน้ำเขา แล้วยอดขึ้นปื๊ดสูง เรียกว่าสูงดี คือถ้ามันเป็นอย่างเงี้ยประจำประจำเรื่อยๆเนี่ยตอนนี้ต้นนี้สูงท่วมหัวแล้วครับเนี่ย ปีเดียว ปีเดียวนี่ท่วมหัวเลย อย่างน้อยๆก็ร้อยห้าสิบร้อยหกสิบแล้วครับเนี่ย ถือว่าคนเขา จัดการเรื่องระบบน้ำกับทุเรียนเป็น คนดูแลเป็นว่างั้นเถอะ อันนี้ซื้อมาใหม่ คือขยายเพิ่ม พวกนี้ยัง แกยังกลัวเรื่องของแสงอยู่ ก็เลยผ่อนไป เสร็จแล้วโคนต้นเนี่ย ถอนหญ้าทิ้งแกก็มาโปะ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  ให้มันมี วัชพืชว่างั้นเถอะให้มันออกดินหลวม รู้สึกว่าขยายเพิ่มมาสองต้นนะครับนี่ อันนี้คือของเก่า ตั้งแต่การ เดินระบบท่อเก่าก็คือแกจะตั้งบนหัว เสร็จแล้วก็ปล่อยให้น้ำมันลง ผลสรุปก็คือน้ำที่ออกจากหัวเนี่ยมันจะพุ่ง วงนอกหมด ใจกลางต้นมันไม่ค่อยได้ ก็หันมาเป็นไม้ ค้ำลวดดึง ให้มันพุ่งตามวงที่เราชอบ ก็นี่ก็เป็นเทคนิคดีนะครับนี่ผมก็ว่างั้นนะ เพราะว่าตัวนี้มันก็บานอยู่แค่วงเนี้ยไม่เกินนั้นปรับได้ กับแบบตั้งตั้งมันก็บานไกล เอาแบบนี้หัวมันก็จะจ่อลงใกล้หน่อยนึง แต่ว่าระหว่างคว่ำลงกับตั้งขึ้นเนี่ยก็ใกล้เคียงกันแต่ว่าโอกาสที่มันจะใกล้ต้นเนี่ยมากกว่า ต้นนี้เพิ่งแตกรากใหม่ เหมือนช่วงก่อนจะทรุดนะครับต้นเนี้ย อันนี้เพิ่งออกมาใหม่ จากบริเวณโคนก็จะมีส่วนของปุ๋ยคอกนิดๆหน่อยๆไม่เยอะมาก ระบบน้ำก็ยังคงเหมือนกัน แต่ลำต้นตรงนี้นะครับเขียวไปด้วยปุ๋ยเลย ความเขียวนะครับ มองเห็นชัดเลยว่าเขียว <laughs> มัน รู้สึกจะผสมไปด้วยปุ๋ยขี้ไก่มั้งครับนี่ ขี้ไก่ที่เขาเลี้ยงเลี้ยงแล้วก็กวาดกวาดมารวมกันแล้วก็มาใส่แถวรอบโคนต้นทุเรียน ส่วนฝั่งนี้รุ่นใหญ่หน่อยก็ ดูดีทุกอย่างครับนี่ เรื่องของการแตกยอด ลำต้นสีผิว กับพื้นที่ ถือว่าใช้ได้ครับ สวยเลย แต่ที่ให้ดูเนี่ยครับเนี่ยคือปัญหาของพวก ทุเรียนเล็กส่วนมากทุเรียนเล็กถ้ามันได้ ปลูกแล้วมันโตช้าหรือไม่ก็โอกาสตายสูงเนี่ยก็คือเกิดจากเนี่ย เรื่องของการให้น้ำ คืออย่าให้น้ำมันเยอะเกินไป ดูจากสวนนี้เนี่ยเขาปล่อยให้มันแล้งมากกว่า มันขาดน้ำแล้วเราเพิ่มน้ำให้เนี่ยมันยังมีโอกาสที่มันจะโตต่อเนื่องได้ ก็ไม่ถือว่า มันแห้งแกกซะจนเอาทุเรียน อ่อนหรือใบเหี่ยวโรยลานะครับ ก็ไม่ได้ให้มันชื้นขนาดนั้นเอาพอประมาณ คือเรื่องน้ำไม่หนักถึงร้อย เสร็จพอถึงช่วงเวลาเขาแตกยอดเนี่ยเขาก็เดินปกติอย่างเงี้ย ทุเรียนเนี่ย ถึงบอกว่าทุเรียนไม่ชอบ น้ำ พูดง่ายๆคือน้ำเยอะเขาไม่ชอบ แต่ว่าไม่ไม่ใช่ว่าไม่ลดเลยถ้าไม่ลดเลยก็ไม่โตเหมือนกัน แต่เอาพอประมาณ ระหว่างข้อแตกต่างกันให้น้ำ ทุกวันเนี่ย กับปริมาณน้ำนะครับส่วนมากมันจะมีปัญหาเหมือนสวนอีกเจ้าหนึ่งแกนั่นค่อนข้างแกจะเน้นหนักเรื่องน้ำให้ฉ่ำๆลดให้มันซึมลงลึกๆแกว่าอย่างนั้น แกว่าดินแกมันแน่นแล้วมันไม่ลงลึก แต่ผลสุดท้ายที่แกปลูกไล่ๆมาแทบทุกต้น ส่วนมากจะเจอพวกรากเน่า ใบเหลืองรากเน่า สู้แบบนี้ไม่ได้ นี่ คือพวกนี้นานๆลดที ไม่ใช่ว่าไม่ลดนะครับลดลดลดน้อยแต่ก็นานๆลดแล้วก็ มันสามารถเดินขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแบบไม่มีปัญหา แล้วทำให้ทุเรียนโตเร็ว เร็วกว่าที่แบบลดประจำ หรืออีกอย่างหนึ่งก็คือ ทุเรียนน่ะไม่ชอบปุ๋ยหนัก ใส่มากก่อนน็อก บางๆเรื่อยๆเสร็จแล้วก็น้ำน้อยหน่อยแต่อย่าให้ขาดเนี่ยสภาพมันก็ออกมาเป็นอย่างเงี้ย กับอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของดิน ทุเรียนเนี่ยเป็นอะไรที่ชอบมากเลยไอ้ดินแดงเนี่ย ดินไม่อุ้มน้ำเนี่ย โดยเฉพาะดินแดงเนี่ยปลูกทุเรียนงาม ที่ไหนปลูกก็เหมือนกันงามแต่อย่าให้ไปเจอน้ำเยอะเท่านั้นเอง ถ้าเจอน้ำเยอะเนี่ยมันเสีย ก็ดีนะครับเทคนิคให้น้ำแบบนี้ สุดยอดเลยครับงาม ดูยอดเขาแตกต่อเนื่องเลย เรียกว่าโรครากเน่านี่หาไม่เจอ มีแต่โรคยอด แตกทะลุทะลวง พื้นที่ใต้โคนเขาก็ไม่ได้ฉ่ำน้ำครับ ดูแล้วเป็นออกจะแห้งแล้งด้วยซ้ำไป แต่ทุเรียนเขางามอย่างเดียวเลย พวกใบบงใบไม้เขาก็ขนมาถมให้มันรกๆดูรกรุงรัง ไม่ได้สะอาดหูสะอาดตานะครับ มองดูแล้วเนี่ย มีแต่ใบไม้ขนมาใส่เต็ม น้ำก็เปิดนิดๆหน่อยๆแต่ดูผลลัพธ์ทุเรียนเขา ยิ่งยอดนี้นะครับโอ้โห ไม้บรรทัดหนึ่งยังเอาไม่อยู่เลย แตกระเบิดระเบ้อเลย เรียกว่าอ่อนโค้งงอ ปัญหารากเน่าก็ไม่มี ยอดแตกเอองาม อวบๆทั้งนั้นเลยยอดของแก สุดยอดเลยครับ